หิวภาษาไทยเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ ชวนกินรามยอนที่เกาหลี ถ้าผู้หญิงชวนกินรามยอนก็หมายความว่าขึ้นห้องนะอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกัน
Teach me, teach me.
เออ
ดีๆพิธีกรหญิงเนี่ยดี
จะสำรวม
ๆดีๆ เดี๋ยว ยังไงซองชัน
เป็นเปลี่ยนอาชีพพ่อบ้านครับ
อ๋อ
วันนี้เป็นบอดี้การ์ด
อ๋อเป็นบอดี้การ์ดโอเค 안녕하세요
พูดไทยได้ไหมครับ
Can you speak Thai?
นิดหน่อย
นิดหน่อย
นั่นแปลว่าไม่ได้เลย ก็เลยจะต้องมีซองชันหนุ่มโสดของเราซองชันเนี่ยเป็นอดีตหนุ่มโสด Take Me Out วันนี้แสดงว่าคุณก็จะมาทำหน้าที่เป็นล่ามให้เรางี้ใช่ไหม
เป็นล่ามครับ
นี่แสดงว่านี่คือเกาหลีแท้ๆเลย
คนนี้คนเกาหลีจริง
ค่ะ
เกาหลีเหนือครับ
อ๋อ เอางี้ถามเขาหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงสาวๆเต็มไปหมดเลย
오늘 이렇게 만나셨는데 기분이 어떠신지?
오, 맨 처음에 되게 긴장이 많이 됐었는데 가까이서 보니까 너무 다 아름다우셔가지고 너무 기분이 좋습니다.
แปลว่าโอเค
แปลว่า ตอนแรกเขารู้สึกตื่นเต้นมากอะ
ครับ
แต่ตอนนี้มอง ทุกคนแล้วแล้วก็รู้สึก มันดีขึ้น
อ๋อตอนแรกตื่นเต้นแต่พอมาเจอทุกคนก็รู้สึกดีขึ้น
หลายๆดีขึ้นครับ
ต้องแปลที่พูดอีกทีหนึ่งด้วย เอาอย่างนี้ เขาพร้อมจะแนะนำตัวให้สาวๆรู้จักหรือยัง
지금 자기소개하실 거 준비되셨는지.
네.
네. เขาพร้อมแล้วครับ
โอเค โอเคให้เขาแนะนำตัวเลยครับ
자기소개.
반갑습니다. 저는 한국에서 온 이서호라고 하고요. 잘 부탁드립니다. 그리고 준비해 온 게 있어서.
เตรียมจดหมายมา
คืออะไรฮะ
จดหมาย
อ๋อจดหมายมีจดหมายโอเคโอเค
คอนมีไวทุบรักนาจุบจุบมีไวไฮเธอ
ค้อนมีไว้ให้ทุบรักนะจุ๊บจุ๊บมีไว้ให้เธอ
อ๋อจดมาจดมาโอเค ตกลงเขาชื่ออะไรฮะ
เขา
ตกลงเขาชื่ออะไร
ชื่อ ซอโฮ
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 โอเคซอโฮเอาละเอาละ
โอปป้าซอโฮ
누나
เอาละโอเคเพราะนั้นซองชันเดี๋ยวซองชันอยู่กับเลิฟกูรูเลยนะแล้วคุณมีอะไรเดี๋ยวไม่เข้าใจกันเดี๋ยวผมคอยถามคุณนะ
ได้ครับ
มาเชิญ
ซอโฮซอโฮ
พูดไทยไม่ได้ 100%
นิดหน่อย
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 นิดหน่อย ไหนใครสายเกาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ยกมือเลย สายเกา เลเน่ยังไง
อยากพูด
อยากพูด
โอป้าเพโกพา
แปลว่าอะไรอ่ะ
หิวอ่ะหิวอ่ะ
หิวอ่ะ
라면 먹고 갈래?
เขาบอกว่า
คือหิวหิวหิวภาษาไทยเนี่ยมันก็คล้ายๆกับชวนกินรามยอนที่เกาหลี ถ้าผู้หญิงชวนกินรามยอนก็หมายความว่าขึ้นห้องนะอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกัน
Teach me, teach me.
เออ
ดีๆ พิธีกรหญิงเนี่ยดี
จะสำรวม
ๆ ดีๆ ข้อมูลบอก